รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้เสนอ วัดจุกเฌอ จังหวัดฉะเชิงเทรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเห็นอยู่ด้านซ้ายนี้คือท่านท้าวรุ่งเรือง ส่วนด้านขวาคือท่านท้าวร่ำรวย เราจะพาท่านผู้ชม ไปชมหอฉันในวัดจุกเฌอ สุดยอดพระเกจิชื่อดัง ผู้เรืองพุทธาคม หลวงพ่อช้าง เจ้าอาวาสวัดจุกเฌอ พระครูปลัดธรรมานุวัตรหรือหลวงพ่อช้าง เตชะปัญโย นามเดิมชื่อรณชัย ปันทโชติ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2515 ท่านออกบวชเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2539 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุกเฌอ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เมื่อมาวัดนี้ อย่าลืมเช่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณตามกำลังทรัพย์ของท่านเลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้พกเงินลงมา สามารถโอนจ่ายได้นะครับ ของขลังปลุกเสกที่ผ่านมือหลวงพ่อช้าง มีพุทธคุณมากมายไม่ว่าจะปัดเป่าโรคร้าย สิ่งชั่วร้าย ป้องกันภัยอันตราย แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายกิจการเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงาน คงกระพันชาตรี
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ สาธุ
มาเถอะครับ ถือว่าผมขอร้อง ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
วัตถุมงคล ดังไกลออกไปทั่วบาง บารมีของหลวงพ่อช้าง วัดจุกเฌอ ที่ฉะเชิงเทรา